ขอเสียงคนไม่มีตังค์หน่อยเร็ว เกิดในครอบครัวระดับปานกลางแต่ชีวิตมันตกอยู่ในกรุงพอได้วันเกิดมันก็เลยต้องทำทุกอย่าง เก็บเงินทั้งเดือนมาหมดคอนโดกว่าจะได้โทรศัพท์ไอโฟนดูหนังที่ซินิเพล็กซ์เดินห้างที่เซ็นทรัลเวิลด์ขอเสียงภูเก็ตหน่อย หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยมาไม่มีจะค้างเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งยังไง สุรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง ตั้งตกมายังมาต้องไปทำไมโซขับไปด้วยรถที่คันโตก่อนนอนต้องมีเมสเสจที่บอกเธอว่านอนฝัน ดี อยากไปเมืองรีสอร์ทดีๆได้ตั๋วเครื่องบินมาอย่างฟรีๆอยากมีทีวีรุ่น ส่งเข้าไปที่ เวิร์ดไว หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยมาไม่มีค่าเท่าไหร่ ถ้าเงินไม่มีสักบาทจะแต่งยังไงสุรักที่ทรหดเกินไปกับคนคนหนึ่ง สู้ หรือว่าความรักยิ่งใหญ่กว่าเงินในกระเป๋าไม่เคยคิดเลยว่าดอกเบี้ยมาไม่มีค่าเท่าไหร่ ถ้าเงิน บาทจะแต่งยังไง สุรักที่ทรหดเกินไป โหดเกินไป หมดหัวใจ หาหาเงินส่งให้เพื่อนนะ สวัสดีครับ ครับผม สวัสดีครับ แม่ อ๋อขอบคุณครับรักเหมือนกันฮะ นะครับ ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับ นี่ฮะ พี่ย่าผมมาจากเขาต่อด้วยนะครับ ได้ครับแค่งานสองงานก็อยู่ตัวเลยนะฮะ ฝากไว้ก่อนอืม อืม ฮะได้ไหมออฟ ดีครับ อ่าแรงได้แล้ว ผมบอกเลยนะครับผมมาถึงตรงนี้นะฮะหน้าตาล้วนๆเลยนะฮะ วันนี้อบอุ่นมากนะครับฮะ ใครรอ ใครรอ อย่าพูดอย่าเอาความจริงมาพูดนี่ อืมอายนะครับ เล่นอย่างนี้อายนะฮะ อ่า วันนี้ดีใจมากนะครับที่กลับมาเล่นบ้านตัวเองนะ แล้วเห็นคนบ้านตัวเองน่ารักอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ผมหาเวทีขึ้นเล่นตั้งนานแล้วนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่ทำผมมาถึงยืนได้จุดนี้นะครับ ได้เห็นความทรงจำดีๆเหล่านี้นะครับ ขอบคุณที่ช่วยเติมเต็มความทรงจำดีๆของเด็กวัยสิบหกอย่างผมนะ ขอบคุณทุกท่านมากครับ อยากอยู่นานๆนะฮะ ครับขอบคุณครับแหม ครับ ฮะขอร้องท่อนสุดท้ายก่อนได้ไหมครับ นะฮะ ฮะ ยังไงแล้วครับ ร้องคำว่าของคน ละเฮ ได้ไหมฮ ได้ไหมครับ ชาวภูเก็ตได้ไหมครับผม โอเค ลุ้นเก่งเก่ง ของคน เมื่อกี้ซ้อมมาครับ อ่าอ่า อีกรอบเลยนะครับรอบสุดท้ายนะครับ ของคน ภูเก็ต คนหนึ่ง ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ